CEP'S NEWS.
ความสนใจเกี่ยวกับการประชุมครั้งนี้เพราะเห็นว่าเป็นเรื่องของกุญแจสำคัญในการที่จะปฏิรูปปฏิรูปการศึกษา เพราะฉะนั้นคิดว่าในการมา มาประชุมครั้งนี้คงจะได้แนวทางที่จะมองเห็นว่าในการที่จะปฏิรูปการศึกษาเนี่ยควรจะดำเนินการไปในทิศทางอย่างไร
เพราะฉะนั้นคราวนี้ที่จะมาวันนี้เนี่ยก็ก็คิดว่าในหลาย ๆ ส่วนก็คงจะพูดเรื่องเดิมนั่นอีกนะคะ เกี่ยวกับเรื่องความคิดของเด็ก เพราะเราไม่อยากให้เด็กท่องจำแล้วก็ลืม แต่เราอยากให้เด็กใช้ความคิดมากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นการคาดหวังวันนี้เราก็คงจะได้เห็นเนื้อหาสาระที่จะพยายามลงไปทำยังไงให้เกิดขึ้นให้ได้สำหรับเด็กไทยอะค่ะ
เป็นเรื่องจริงที่ว่าการศึกษาเป็นรากฐานที่สำคัญที่สุดในการพัฒนาประเทศ แล้วอะไรคือกุญแจสำคัญในการพัฒนาการศึกษาให้มีประสิทธิภาพและเกิดประสิทธิผล และนี่เป็นที่มาของการปาฐกถาเรื่อง กุญแจในการปฏิรูปการศึกษา ที่จัดขึ้นโดย มูลนิธิสยามกัมมาจล ธนาคารไทยพาณิชย์ และศูนย์จิตวิทยาการศึกษา มูลนิธิยุวสถิรคุณ
ท่านพระราชทาน คำสอน มาในจดหมายน้อยเนี่ยพระราชทานมาให้พวกเราเป็นระยะเราก็รวบรวมไว้ แต่ที่สำคัญมากๆมีสามข้อ อาจารย์ดรสุมนทาบอกว่านี่แหละคือหัวใจของการศึกษา เมื่อกี้ได้ยินเด็กแล้วนะครับ เด็กเขาอยากได้ครูแบบไหน ทรงแนะนำไว้อย่างนี้ครับหนึ่ง ต้องทำอย่างไรให้ครูรักเด็กให้ได้ และให้เด็กรักครู สอง ให้ครูสอนเด็กให้มีน้ำใจกับเพื่อน และสาม ให้เด็กทำกิจกรรมเป็นหมู่คณะ เพื่อเขาจะได้เห็นคุณค่าของความสามัคคีว่ามันมีพลัง ผมคิดว่าใช้ได้กับระบบการศึกษาทุกระดับ
การปาฐกถาครั้งนี้ได้หยิบยกการปฏิรูปการศึกษาของนานาประเทศ พร้อมกับผลการวิจัยด้านการศึกษาที่มีประสิทธิภาพ มาไขความกระจ่างให้ผู้เข้าร่วมได้ฉุกคิด ว่าหัวใจของการศึกษานั้นอยู่ที่คุณภาพของครูและการสอน ตลอดจนนำตัวอย่างโครงการที่มีประสิทธิภาพสูง ซึ่งสอดคล้องกับพระราชกระแส และตรงกับผลงานวิจัยด้านการศึกษาระดับโลกมาปฏิบัติจริง และเห็นผลที่เกิดขึ้นกับการพัฒนาเด็ก ครู ผู้ปกครอง และชุมชนโดยรอบ
บิลเกตส์ ทำลงทุนไปต้อง ห้าพัน ล้านเหรียญบอกไม่เจออะไรใหม่เลย ตอนนั้นแกผมฟังแกบรรยายก็บอกว่าถ้าเจออะไรใหม่ก็ดีนะ แต่จริงๆแล้วลงทุนไปต้องเยอะ เจอสองเรื่องที่สำคัญที่สุด ก็คือความสัมพันธ์ระหว่างครูกับเด็ก แล้วก็คุณภาพของครู นะ แล้วบอกว่าไม่เจออะไรใหม่ก็เจออย่างเงี้ย ทีนี้ที่สำคัญในอีกงานวิจัยหนึ่งซึ่งผมอยากให้ดูนะครับ องค์ตรีเกษมแนะนำให้ผมเสนอว่าลองดูสิ มันมีงานวิจัยจริงๆว่าผู้หวังดีเนี่ยเข้ามาเยอะ แล้วก็มีงานวิจัยที่เรียกว่า effect size หมายถึงว่าในบรรดาสิ่งที่เราทำกับเด็กในการศึกษาเนี่ยมีเรื่องน้อยนะครับที่เป็นผลเสียจะบอกให้ สิ่งที่เราทำไปมีผลขนาดไหน ผมคิดว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดที่เราจะต้องชัดเจนก็คือว่าหนึ่งนี่เราต้องมีต้องมี goal ที่ชัดเจน student teacher relationship ที่พระเจ้าอยู่หัวพูดข้อแรก เป็นหัวใจและเป็นเป็นสิ่งซึ่งนักการศึกษาขนาดนี้ทั่วโลก งานวิจัยนี้ถือเป็นหัวใจของการศึกษา ความน่าเชื่อถือของครูนะเป็นหัวใจของการศึกษา teacher credibility เนี่ยยกตัวอย่าง parental involvement ผมคือเรามันทำได้หลายแบบ มีอันนึงที่เราทำที่วัดรางบัวซึ่งครูใหญ่ก็อยู่ที่นี่นะครับ คงจะยืนยันได้ ก็เป็นครั้งแรกที่เราแนะนำว่าผู้ปกครองเนี่ยควรจะพบกับครูให้โรงเรียนมัธยมนะครับ ทุกวิชา
ทุกอย่างเนี่ยมันต้องชัดเจนน่ะนะคะ แล้วก็ทุกคนต้องมีส่วนร่วม ทั้งค่านิยมของผู้ปกครองนะคะ ทั้งพัฒนาบุคลากรคุณครู แล้วก็นักเรียน คือทุกส่วนเนี่ยจะต้องมาช่วยกันแบบ สามร้อยหกสิบ องศานะคะ
จากการมาฟังการปฏิรูปการศึกษาครั้งนี้นั้นก็ถือว่าเป็นโอกาสและเวลาจังหวะเหมาะพอดีที่ผมเองนั้นในฐานะที่เป็นประธานศูนย์ปฏิรูปการศึกษาของสพฐที่ในทำในบทบาทของเลขานุการนั้นก็จะได้นำแนวคิดต่างๆนั้นไปเชื่อมโยงการปฏิรูปการศึกษาครั้งใหม่ของกระทรวงศึกษาธิการของของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับ
CEP'S News.